สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถบ้านมือเดียวนะคะ4ประตูคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถบ้านมือเดียว4ประตูราคาถูกอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-max Hi-Lander 4 ประตู 1.9Z นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 549,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2022 นะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ และยางปี 2022 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีขอบของเราจะได้เป็นสีดำนะคะ Isuzu D-Max นะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกนะคะจะได้เป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD แอร์อนาล็อกนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีดำสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงขึ้นไปให้ดูเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีช่องใส่ของด้านบนนะคะ แล้วก็คู่มือด้านล่างครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้า นี่ สำหรับคันนี้นี่เลยปี 18 เลขไมล์เพียงแค่ 57,000 เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ด้วยนะคะ กระบะ4ประตูยกสูงนะคะ น่าใช้งานอีกหนึ่งคันกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลายได้สีดำสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้า ชั้นวางที่วางแก้วน้ำมาให้กระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็เขามีที่พิงแขนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ ออปชั่นของเขาก็ครบเครื่องเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นรถบ้านมือเดียวไม่มีแวตด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีที่ห้อยสินค้ามาพร้อมนะคะ พื้นที่ภายในของเขากว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา Isuzu D-Max อยู่นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ มาดูในส่วนของ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ นะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวยางเดิมนะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าไฟเบรกดวงที่ 3 พื้นที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะกันชนด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวอักษรของเขานะคะ D-Max นะคะ Isuzu นะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะ 4 ประตูรถบ้านมือเดียวราคาถูกผ่อนสบายอยู่ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูนะคะ 1.9Z นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 549,000 บาทนะคะ คันนี้ไม่มีแวตนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นราคานี้เต็มๆไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากออกรถฟรีดาวน์ นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าลูกค้าที่มีรายได้นะคะ เพียงแค่ 20,000นะคะ สามารถซื้อคนเดียวจบนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 57,000 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมา คันนี้นะคะ คุณลูกค้าตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คานของเขาเดิมๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจลูกค้าเช็คได้นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีต่างๆ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตซีลต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มีวารันตีหลังการขายอีก 30 วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะ4ประตูยกสูง รถบ้านมือเดียวแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-max Hi-Lander 4 ประตู 1.9Z นะคะ ปี 2018 นะคะ สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 57,000 กิโลนะคะ เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะสำหรับคันนี้นะ จัดไฟแนนซ์นะคะ จัดยอดได้เต็มนะคะ จัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 549,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กับพิงด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ